ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโคโลโก้นะครับ นี่ผมก็มาเล่น Fortnite นะครับ มาไปกันเลย เชี่ย เอาไม่ใช่ <laughs> ไปไปเลยนะครับ เลยเลย ผมเปิดเสียงก่อนนะครับ <coughs> อ๋อ setting voice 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 chat ตอนนี้ผมก็เปิดไมค์แล้วนะ ไปกันเลย เดี๋ยวแน่นี่นี่ครั้งแรกอะ เดี๋ยวรอเพื่อนลงนะครับ เพื่อนลงละ โอ้เสียงยังดัง โอ้ย เหี้ยเลยวะ อ๋อ อ๋อ โอ้ นี่ประเทศไทยเนาะ <laughs> อ๋อมาแล้วมาแล้ว เอ้ย sorry bro sorry bro สรุปลงมาแล้วนะครับ เจ็บแม่เชี่ยเลยล่ะ สวยเพื่อน เวลาซีซีเด็ด ไม่มีปืนว่ะ แม่งเอ้ย ไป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  มันมาแล้ว สวัสดีสกาเลยสกา เอากดห้าดิ ห้า หนึ่ง มันบั๊กเกินแล้วนะครับ แม่งต้องหมุนลูกกิ้งเหรอ หนึ่ง น้ำล็อก ดูของนะครับ อ๋อ เย็ดแม่ ไอ้หลังต้องโดนกู มันมาละ มันมาแล้วคนดู หมุนกระบาลแล้วเนี่ย อ๋อ ไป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  ไอ้เย็ดแม่ ไปดิไปดิ สี่ อ๋อ ขอโทษนะครับผมเพิ่งเล่นได้วันเดียว โอ้ยโอ้ยจะละยังไงยังไง เหี้ยโอ้ย ดีกันดีกัน มีวันอ๋อกดสองดิ ตอกเฮีย โอเคครับผมก็กลับมาแล้วเมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ หรือถ้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่เอาแม่งละ เฮียเออไม่ใช่นะครับ อ๋อกดหนึ่งไม่ได้ครับคุณดู เชียร์นู่นเนี่ย ทีมเราลงแล้วว่ะ กูไม่รู้อ่ะกูลงด้วย เออถ้าตาตายก็จบนะครับ เราก็ขี้เกียจทำละ แต่คนลืมอะคนลืม ไอเวเน่ พากูมาตายวะนี่ กูขอ อ๋ออ๋อ เก็บดิ วิ่ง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  กูได้ช็อตกันแล้วมันก็มาดิวะ ฟาร์มของก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อน ลูกซองลืมอะ มันมีคน ใจเย็นนะครับ ไปช่วยเพื่อนกันนะ มีช็อตกันด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บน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  แตกหนึ่ง แตก เอ้ย กูจะตายบร อันนี้หายาก่อนละ ยังไงยังไง โอ้ แตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ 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 เชี่ย โอ้ โอ้ อะไรวะ โอ้ กูแตกนั่นไงเอามันดิ back back look look at your back player player เอา มึงไม่ยิงมันละ อ๋อ ชุบกูเลย Thank you bro. <laughs> Thank you thank you ไอ้เหี้ยกูเรียกตัวภาระจริงๆ Sorry. <laughs> เหี้ย เล่นไม่เป็นกับเขาก็ยังอยากเล่นเนาะ ยืนวิ่งไปเป็นกิโลแล้ว กูยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ เอ้ย ไปไปเลยครับ พร้อมละ เฮีย ไม่ชุบกูอะสัตว์ เอ้ยสกานะครับ ฝนตกปะวะ คนคนคน ในโบในโบ เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยตายด้วยวะ อันนี้คือสนิทปิงนะ แตกแตกแตก Player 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 เจอกูดีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ จุบไปจิต ฮะ ตายนะครับ เฮีย จบแล้วนะครับ อี พี นี้กูไม่ต่อละพอ
Defeated till we trip. Man, I love to get on. I love to get to one.